สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Mr. and Mrs. Gamer นะครับ วันนี้มาอยู่กับ อัปเดต patch 0.8 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าวันนี้ 0.8 มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่ทุกคนเห็นเนาะที่มุมขวาบน ทุกคนแปลกตาไหมครับ กับการอัปเดต map ของมัน คือเนี่ยครับ อย่างเตาหลอมอะไรพวกเนี้ยมันจะอัปเดตรูปลักษณ์ใหม่ใน map เล็กอะครับ เห็นปะผมว่ามันดูสะอาดตาขึ้นเลยนะกับรู้สึกว่ามันโอเคมาก โอเคเลยครับสำหรับอัปเดตนี้ แล้วก็สิ่งต่อมาคือทุกคนเห็นสิ่งใหม่ไหมครับ ก็คือจะเป็นตรงนี้ เหมืองที่โผล่มาใหม่ครับ ก็คือต่อไปเนี้ยจากที่เราเคยฟาร์ม map 15 ครับ พวกแร่เนี่ยมันจะมีอยู่ที่เหมืองนี่แหละเนี่ยครับแร่ตัวนี้ แร่เหล็ก เห็นไหมครับ ก็คือเราสามารถใช้ amikin ได้ในการฟาร์ม มันก็สบายเราไปแล้วครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดหน่อยสำหรับผมนะ ผมว่าฟาร์มเองไวกว่า เพราะมันใช้เวลา 8 นาทีอะแต่ถ้าเราคนออฟไลน์ได้อยู่ แล้วก็อันนี้เป็นรังผึ้งครับ เห็นไหมเวลาในการ craft 8 นาที 20 วิอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ถือว่าเยอะนะ เยอะ เยอะมากอะสู้เราฟาร์มเองไม่ได้อะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ที่หลายคนรอคอยก็คือ ทุกคนน่าจะเห็นในตัวผมแล้วนี่ก็คือนี่ครับ อามิไน D8 ก็คือบอลระดับสูงที่สามารถจับมอน Evo 2 ได้ ส่วนวัสดุในการ craft ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ อันนี้ D6 ของผมมาดวงดีหน่อยตรงที่ว่าผมมี D6 เก็บไว้อยู่ประมาณ100ลูกมั้งผมเผลอไปใช้ไปเยอะเลย แล้วก็พอมันอัปเดตปุ๊บไอบอล D6 ผมอะมันกลายเป็น D8 ให้เลยนะ ผมมีอยู่100ลูกก็สบายเลยไม่ต้อง craft เลย เห็นไหมครับ ของที่ใช้ก็จะเป็นสารสกัดอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามา ที่แบบขัดใจผมมากๆที่คือผมไม่ชอบเลยใน patch 0.8 ก็คือโต๊ะผ้าผมเนี่ย เห็นปะมันเปลี่ยนตอนแรกผมตั้งอัตโนมัติไว้ว่า craft อันนี้อัตโนมัติอย่างเงี้ยแต่มันมาเปลี่ยนอันนี้ของผมอะโต๊ะผ้า อันนี้โต๊ะอาวุธ นี่มีเพิ่มธนูเข้ามา เห็นปะมีธนูเข้ามาใหม่ครับ เนี่ยแล้วแม่งโต๊ะอันนี้อย่างเยอะเลยนะ แต่กลับกลายเป็นว่าโต๊ะที่ craft ผ้าเนี่ยกลายเป็นโต๊ะ craft อุปกรณ์นี้ละก็คือเหมือนมีการสับเปลี่ยนหรือแก้ไขบางอย่างอะไรเงี้ยครับ เห็นปะแล้วกลายเป็นว่าคราวนี้การจะทำผ้าผมก็ยากมากขึ้นเท่าตัวเลย แล้วก็สิ่งที่เพิ่มต่อมาที่ผมเห็นก็จะเป็นตัว จะเป็นตัวนี้ที่สามารถ EVO ได้เนี่ยครับ EVO เป็นร่างใหม่ได้ แต่ผมขอยังไม่ EVO นะผมไม่ชอบ skill มันยังไม่โอเค แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ EVO ได้แล้วนะครับทุกภาษา ตัวต่อมาที่ EVO ได้ก็คือจะเป็นตัวนี้ สวินแมนเดอร์ ผมยังไม่ได้ทำเลย เพราะผมคิดว่าผมน่าจะไม่ทำอะร่างมันทุเรศ <laughs> ไม่รู้ในความคิดผมนะ <laughs> ร่างมันยังไงก็ไม่รู้อะผมว่ามันไม่โอเคอะกับผมอะแต่กับเพื่อนๆผมไม่รู้นะ แต่ว่าผมมองมันเป็นเหมือนจิ้งเหลนนะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแรปเตอร์ปะ <laughs> ในไอ้นั้นนะ นั่นแหละผมก็เลยไม่อยากอีโวมัน แล้วก็เงื่อนไขนะครับในการจะจับ EVO 2 เนี่ย ก็คือสมมุติถ้าเราจะไปจับตัวน้ำเนี่ยตัวเนี้ย อควาลิสเนี่ย คือเราต้องมาฟักไข่มันให้ครบ 50 ก่อนนะ เราถึงจะจับมันได้ อย่างตัวเนี้ย ผมเคย EVO มาแล้วก็เลยไม่เป็นไร เนี่ย อย่างพวกเนี้ย คือเอาง่ายๆครับ ตัวไหนที่เราปลด EVO แล้วอย่างตัวนี้นะผมทำมาละ เห็นไหม ผม EVO ด้วยฝีมือตัวเองอะนะ ปึ๊บ อันนี้ผมฟักไข่เอา อันนี้ก็ฟักไข่ อันนี้ EVO อันนี้ก็ EVO สมมุติเราเข้าไปในแมป เดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดู ผมเห็นเพื่อนๆในกลุ่มไลน์เขาส่งมาให้ผมดูว่าไปเจอมันมาแล้วจับมันไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้วิวัฒนาการมันจับไม่ได้ แต่ที่ผมอ่านดูมันก็ใช่นะว่ามันถ้าเรายังไม่วิวัฒนาการก็คือเรายังจับไม่ได้ อ๋อแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับเดี๋ยวผมลองกลับเข้าแมปให้ดูนะ คือเหมือนคราวเนี้ยเราจะสบายใจขึ้นว่าเวลาเราออฟไลน์ไปอย่างเงี้ย เรากลับเข้าเกมมาปุ๊บเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้อะไรบ้างในออฟไลน์เนี่ยครับขึ้นบอกเลยทุกอย่าง เห็นปะเพื่อนๆเห็นเนาะ แต่สมมติเราอยากได้คูณ2แบบเฮ้ยกูออฟไลน์ไปเป็น8ชั่วโมงเว้ยแบบไม่ได้เล่น ครึ่งวันเลย10ชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ของผมเป็น VIP มันเลยได้8ชั่วโมงแต่ของเพื่อนๆอาจจะได้แค่4ชั่วโมง ซึ่งตอนเนี้ยผมมองว่า VIP คุ้มมากสำหรับผมนะ แล้วเวลาถ้าเราใช้ VIP มันได้8ชั่วโมงสมมติผมไม่ได้ on เลย8ชั่วโมงแล้วผมกดกลับมาผมกดคูณ2อย่างเงี้ย ผมได้ของเป็น2เท่าเลยนะจากได้เบอร์ดี้แค่8อย่างเงี้ย9เงี้ยก็จะเป็น12ไปเลยเนี่ยคือง่ายๆเลยตอนนี้ ผมว่าโอเคอะกับอัปเดตเนี่ยนะครับ ต้องเรียกว่าอะไรอะสถานะวะเวลากลับเมืองอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะกับตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้มี shiny ที่ผมเห็นมี shiny ของตัวที่อัปเดตมาก็ เป็นไอตัวสวิมแมนเดอร์ตัวธาตุน้ำ แล้วก็แซปปี้แซปปี้ก็คือตัวนี้ ตัวเนี้ยมี shiny ด้วยแซปปี้แล้วก็มีโทคุสะ ที่ผมเห็นนะแต่ผมยังไม่เจอนะแต่ว่าในอัปเดตมันประกาศว่ามันเอาตัวนี้เข้ามา เนี่ยเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนๆดูนะอันนี้คือผมใส่บอลนี้อยู่แล้วนะเนี่ยผมจะจับเนี่ย มันจะบอกเลยว่าการจะรับ amikin ตัวนี้ได้ต้องวิวัฒนาการก่อนอะไรเงี้ยซึ่งผมยังไม่ได้ทำมันคือตัวนี้ มันคือโคราปิล่า ผมยังไม่ได้ทำมันก็เลยมันก็ยัง ไม่สามารถจับได้ก็คือถ้าอยากจับอคอริสเราต้องเข้าออกแบบนี้บ่อยๆครับ ก็ใช้วิธีอย่างที่ผมเคยทำให้ดูก็คือกดออกเกมแล้วเข้าใหม่มันจะไปย้อนหน้าเริ่มต้น ทางแมปที่เราเข้าแล้วก็เดินมาใหม่ นั่นแหละครับวิธีจับอคอริสอาจจะยากหน่อยแต่ถ้าผมแนะนำเลยแบบ ตัวที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะน่าจะเป็นตัวกวางไฟอ่ะ ไอตัวเนี้ยคือ ผมสามารถทำให้มันแบบ เนี่ยตัวเนี้ยคือผมมองว่าแม่งโคตรง่ายเฮ็ดแล้วผมไปทำดาวเดียวไปแล้วขอโทษครับพูดคำหยาบ <laughs> นี่วิธีที่จะไป เนี่ย ผมว่าผม แนะนำเพื่อนๆว่าการจะจับกวางไฟนะมาที่แมปนี้นะครับไม่ต้องไปไหนเลยอยู่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยแค่ตรงที่ผมอยู่ตรงนี้พอ ตรงเนี้ยครับตรงกลางเนี่ยคุณเดินไปเลยรอบนึงอ่ะคุณจะเจอเลยเนี่ยเห็นไหมทวีลี่ วิดพาด เนี่ยแต่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ปะ คือโอกาสในการจับอะครับมันจะได้แค่58% เนี่ย คือต่อให้เรายิงมันใกล้ตายไงก็ช่างครับมันจะได้โอกาสแค่ 58% แล้วผมจะเจอแต่ตัวนี้ ส่วนวิธีการฟาร์มแบบนี้คุณไม่ต้องมา warp นี่นะอันนี้ผมถ้าผมแนะนำนะ ปึ๊บใช่ไหมเพื่อนๆมาดูแล้วเอ้ยไม่มีเบสฮอนเว้ยไม่มีตัวกวางไฟที่เราจะจับ เราเดินขึ้นนี่เลยครับเดินขึ้น map บนเข้า แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ ก็เนี่ยครับง่ายๆแค่นี้เลยวิธีการจับนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะตามล่าหาไอ้เบสฮอนเนี่ยเห็นไหมผมเจอละ โอ้โหอันนี้รอบเดียวได้เลย ผมเคยแบบ <laughs> กว่าจะได้นานมากครับ ก็โอเคครับ สปอย 0.8 ที่ผมเห็นก็ มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนคนไหน สนใจอยากได้รับข้อมูลอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาสปอยให้ แต่น่าจะ patch 1.0 นะครับ น่าจะเป็น map ใหญ่เลยก็คือ patch ใหญ่สุดอะที่เกมมันบอกว่ามันจะมีการอัปเดตอะเนาะ เดี๋ยวผมไปฟาร์ม map 25 เล่นให้ดูครับ ผมไม่ได้มาหา โอ้ โอ้ map 25 ก็มีการปรับเปลี่ยนครับในอัปเดตนี้ ใช่ใช่เนี่ยเปลี่ยน ลายวิ่งหมดเลย เห็นปะ คือก่อนอัปเดตตอน 0.7 อ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แต่นี้ 0.8 มันอัปเดตมาใหม่เลย โหก็ถือว่า สำหรับผมว่าไม่โคตรยากเลยนะ คือเราต้องมาจำลายวิ่งใหม่อีกแล้ว เหมือน map 15 map 15 จนผมจำลายวิ่งมันได้แล้วอะ แล้วก็มาเจอ map นี้เปลี่ยนใหม่อีก เนี่ยครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้วิวัฒนาการมันมันจะขึ้นบอกงี้เลยนะ ว่าเรายังไม่ได้วิวัฒนาการเรายังจับไม่ได้อะไรเงี้ย แต่มังกรนี่ผมจับได้แล้ว นี่ผมวิวัฒนาการแล้วผมก็จับได้ ก็ถือว่าโอเคนะ มันอาจจะใช้ของคราฟเยอะหน่อย แต่ว่า ผมมองว่า มันสะดวกเลยอะ แต่ผมมองว่าการปรับเปลี่ยนแบบมัน ก็ทำให้ดูสนุกขึ้นนะครับ แบบเนี้ย ผมว่าสีสันเยอะขึ้นเลยอะตอนแรกมันฟาร์ม ง่ายผมจำลายวิ่งได้แล้วอะแต่พออัปเดตนี้ปุ๊บโหยลายวิ่งผมหายเลย ตอนนี้ผมกำลังทำนกไฟให้มันขึ้น3ดาวอยู่มันขาดอีก 4ตัวก็3ดาวแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ เนี่ยตอนนี้ผมใช้นกไฟตัวของผมตัวเดียวเลยวิ่งลุยยาวๆเลย เห็นปะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมอันนี้คือตัวที่ผม evo ไว้แล้วไงผมก็เลยสามารถจับได้ง่ายๆเลย ส่วนของในการจับอะผมมองว่ามันไม่ได้ยากนะ ตัวนี้เลยครับที่ต้องหาเยอะหน่อย กดนำเลี้ยง ดีมันไม่มีนกไฟออกมาให้จับอะถ้ามีนกไฟออกมาให้จับนี่ผมเซ็งเลยนะผมทำมาจนจะ3ดาวแล้ว โหแต่เหมือนตัว Evo 2 จะเยอะมากครับในอัปเดตนี้นะ เยอะเลยอะสำหรับผมอะ เดี๋ยวผมมาทำรีวิวแมปนี้ให้ดูอีกทีนึงดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ หลักๆก็มีเท่านี้แหละครับสำหรับ patch 0.8 ที่อัพเข้ามาใหม่เนาะ เดี๋ยวจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยว ผม spoil ให้ครับ ส่วนเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้ เดี๋ยวผมจะ spoil map ตัวนี้ให้ครับว่าจุดฟาร์มมันมีตรงไหนบ้าง สำหรับ map นี้นะ map Stormfort ที่อัปเดตมาใหม่ เดี๋ยวผมขอไปนั่งทำนกไฟให้มันขึ้น3ผมขาดอีกแค่4เองนะ